โอ้ย ขี้มูกไหล สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนหมวกปกตามื้อนี้สิมาหยังสิพาหมู่เจ้ามาหาเขียดได้มื้อนี้ ฮอดมาฮอดทุ่งนาแล้ว ถ่ายยายหมวยอยู่ ยายหมวยเพิ่นฮู้จักหม้องไปหาเขียดถ่าเพิ่นอยู่ นี่เห็นรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นจอดอยู่นี่กับกะคุกับกระเสียมเพิ่นอยู่นี่ ข้อยก็เลยขึ้นมานั่งถ่าเพิ่นอยู่เถียงนาพูน เพิ่นพากันเอางัวออกลามอยู่ฝั่งพุ่นสุนทางพุ่น ก็เลยนั่งถ่าเพิ่นอยู่นี่ สิไปหาเขียดสิไปหาอยู่หากินตัวโอ้ปากแหละ หนาวหนาว เราเบิ่งบรรยากาศ เราเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแป๊บหนึ่ง โอ้ น้ำไหลอยู่ตัวนี้น้ำยังไหลอยู่ อุ้ย อากาศเย็น พูน มันพาอัน กะลามงัวอยู่สุนทางพุ่น หลานข่อยกำลังสิย่างลงมา
เด้อคือ
ใส่เดี๋ยวนี้ โอ้ยผู้ใดก็ได้อีหลีตัวนี้เด้
บ่ได้แม่นะ
ตายเนาะ
เต้นเขานี่บ่ได้ซ้ำเห็นตัวเดียว
เต้นเข้าใส่
นี่ก็เลิกหญ้าไป หมู่เพิ่นได้บ่สักคนน่ะแม่นะ ยายเตี้ย
เอาหมู่เจ้าเลิกขึ้นเบิดติเนี่ย บ่
อีนางกันอีหมวยเลิก
เออ
กำลังมานึงหั่น เป็นพอตีเราก็เลยมา
ยินแต่พ่อใหญ่เตว่ายายเตี้ยก็ไปแล้วไปหาเขียดท้ายอยู่พุ่นแล้วว่าซั่น
เสียบใหญ่บ่แม่นเด้
บ่
มันเหนียว
เสียมหน่อยติ
เออเสียบหน่อยจังคนใดนี่
พอดีพ่อใหญ่ตีเมื่อพบบ่ยาย
มาเอาเจ้ามืด
นั่น
โอ้ยข่อยบ่ได้แม่
โอ้ย
นั่นพูดปาดตัวบักใหญ่
กบตัวบักใหญ่นึง
แต่เจ้าคือได้บ่ขอคือเสียอยู่
ความได้เนี่ย
เอาเสียมส่วนซอยแม่หมวย
ถึงจัง
เมื่อนั้นเป็น
อันเสื้อผักบุ้งเนี่ยมันบ่เฉียบเสื้อผักบุ้ง
เออเครือพวกบุ้งมันน่ะหรือง่ายเนาะ
มันเดือไง
เออ มันซุ่มเด้
มันบ่ลงดินนะ
เออ
อันนี้เสื้อใส่มันห่างมันลงดินคนเด้
เสียมซับปะนั่น นั่นดิ
ไปถือมาใจเย็นก็ได้คือเก่า
กองคนใส่กล่องเลยยายนี่
มาถือใจฮ้อนบ่ได้เด้พอเวลคันเจ้าบ่มาส่วนคนนี้แล้ว ข่อยว่าอย่าไปว่าเฝ้าไปข่อยว่าข่อยบ่ไปนำเด้
ถูก
เออ
เขาบอกบอกเขาตัว เอาหาขายเด้ ห่อนเด้ หาขาย
โอ้ยบ่ใส่หมวกมากจังซั่นแล้ว
เอาหมวกแล้วแม่นี่เออ
อ้างสวมตัวเมีย
เมื่อนั้นข่อยเฮือขึ้นมันแมบเนาะข่อยมาแต่เช้ามันหนาว
เมีย
แมบบ่เต้นเด้สวยมาเต้นหนีเบิด
ตอนเช้ามันหนาว
เออ
มันเบิดหน่อยนั่นยายสวน ไป
โอ้
เขาบ่เห็นเขาบ่ เอาข่อยมาข่อยก็มาเปิดมาเคลียร์ข่อยมาเลี้ยงงัวอยู่นี่บ่เห็นบ่ห้อยงัวข่อยกิน ข่อยมาตอกลักงัวน้องๆมื้อนี่
เอาเนี่ยตัวบักใหญ่เขียดเขียด
เอา เอาบาดนี้ ได้บ่ล่ะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่บ่ไปเบิ่งกันน่ะ
โอ้โห โอ้ย มัน
ใหญ่เพิ่น ใหญ่เพิ่น
พอเปิดขึ้นดังแอกแม่
โอ้ยนี่หัวมันซองผวออยู่ มองหัน
ก็เป็นจังซี่แหละมันอยู่ในง่ายจังซี่แหละ
เอาเฮ็ดให้เสียวได้ละบาดนี้
ได้
ดึงไปอยู่ฟังหัน
เสมาเบิ่งแหน่ เกียดอีโมตาโป ได้หยังเก่ารถยาย เออ บ่ว่าอีปูบ่ว่าหยังเก่ามันโหลด เบิ่งพี่น้องฮือหญ้าก่อนเด้นี่ ฮือหญ้าขึ้นก่อน ฮือหญ้าขึ้นแล้วก็จังมาขวดหาเคลียร์หาบัดนี้
ได้บาทนี่
<laughs> นี่เด้นี่เด้ว่างนี่เด้ <laughs> นี่
โมเมนต์กบเนี่ยเขียดหมูเนี่ย
โอ้เขียดอีโม ป๊าด จังไม่เพิ่นหมานกบ
อบอบ อบอบ
เพิ่นเอาอยู่ <laughs> เอาอยู่วงเดียว4 5 6โตโลด
อยู่เสียของแท้อยู่เสียของแท้นั่นแหละ
โอ้มันขึ้นจังซี่บ่ หามาย้ายทางนั้น
นี่เด้หูหยังซะนี่ เบิ่งแล้วบ่ แต่เก่ามันสิ
ยังแก๊กล่ะ
นั่น
ครบนั่น
กบตัวน่ะ
กบตัวนั่นน่ะ
โอ้ ไม่ได้ตัวใหญ่อยู่นี่
โอ้ยโอ้ยเอา
บัดยามว่าบ่ได้ก็บ่ได้เด้ยามได้เพิ่นก็ว่าตัวน้อยเด้เดี๋ยวนี้
เออมันดังแอ๊กเลย
ปุ่นทางผุนก็เจ้ามานมัน ทางผุนก็เจ้ามานกบท่านมาข้าวก็เจ้าก็ห้องเอาห้องเอา
ว่าไง
โอ้โหเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเอาออกมาแม่ยาย เอาเสียมงัดจักหน่อยได้เปียง เสียมงัดเสียมงัด
บ่ตัวบ่ใหญ่ดอก
งัดทางงัดทางงัดทางงัด ทั้งงัดทั้งทางโอ้ยจับดีๆเด้อยาย
ไอ้ยะโตลำ
ใจโอ้ย
ไก่พ่อสิบหรอ
เอาดึงยายเตี้ยมาแรงกินยากระจายเส้น
เสมาโซ่เบิ่งกันนะยาย
กินแล้ว
เออบ่ใหญ่ดอก
กบปีนี้แหละ
เจ้าเลยเอากบอีกแล้ว
อันเดแม่เขียดอัน
ใส่เขียดยังโอ้ยเขียดอีน่า เขียดอีน่าหน่อย
เสียมันออกอยู่แล้วกองคน
โอ้ย
แต่ว่ามันเป็นเจ้าอยู่แล้ว
มันซุ่มอยู่ได้ยาย
ที่หาตัวหาตัวพอดีเนาะ
พูด
งัวก็มีพอดีงัว
บัดแรกคนละว่าบ่มีบ่มีว่าติ บ่มีไปบ่มีมาแล้วคุบเอาผู้เดียวเนี่ยกบ
ขาตะข้างน่ะ มันได้วันของเพิ่นไปฝากกัน มันสิออกไปบ่ได้
ลิ้นออกแล้ว
ออกไปบ่ได้
ลิ้นออกหูแล้ว
คนนั้นหนีเลยเด้ หาสิเก่าอีนั่นตัวใหญ่ซ้ำใด
เบิ่ง ฟังแต่เสียงเศร้าโลดพี่น้อง <laughs> ลมข่อยออกหูแล้ว
ลิ้นหอยแล้ว
โอ้ย อันตอนขัวตอนหามันบ่เมื่อยเด้ มันบ่เมื่อยตอนดึงหญ้านี่แหม ปะสิว่าห้องแอกซะแล้วเนาะขุดไปขุดไปจังซั่น
นั่นละกบอยู่นะหั่นเลย ได้เอาไปเดี๋ยวบ่มีอยู่นี่
พุ่นเด้เพิ่นเอามีดไปปาดตรวจๆอยู่ทุน
เจ้าไว้จังได ว่าเขาบ่ได้อยู่ในถุงจักโตเขียด
อ้าวบัดนี้ยาย
หัวขาไว้
เพิ่นบ่มัดปากถุงก่อน
โอ้ยยายเอ้ย
ผมเจ้าบ่ออกมาบ่สิว่าก็บ่อยู่ในถุง
<laughs> อะไรคุบบ่แม่นไล่คุบเขียดเก่าเจ้าของบ่เนาะเนาะบาดนี้เนาะ
บอกเดี๋ยว หัวขาจ้อยที่นี่
หาเมืองเมษาดาว
ปานยามด่วนเนาะยามด่วนคือกัน ย่านเที่ยสิเมื่อก็เสียตะโมเสียเบิด
โอเค เอาไปแล้วเยี่ยมไว้เล่นเยี่ยมไว้ สิเขาป้ายาสิเขาป้ายา ได้อยู่บ่ได้บ่ อิ้ว
กูบัดนี้
อู้โตไงนี่ใส่มันออกจากหูได้บ่หั่น
นี่เด้
โอ้ อืมบ่ต้องเลยแฮมเธอบ่ต้องเลย มึงก็น่ายายตัวใหญ่ปานใดโอ้โห
ตัวบ่ใหญ่ดอกตัว
ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ไข่อยู่
นี่ละตัวซึ่งเขาจับอยู่ หาอยู่เล่นมัน
โอ้ย มึงแฮมแฮมมันตาตีมันได้ยินเสียงเกียด นอนเฝ้าสว่างขุดซอยก็บ่ขุดซอย เฮ้ย กบติ
จักมันจังคือจังกบแต่
กบ กบจับออกมาเออกบเด้น่ะ
เดี๋ยวมันสิมี
งัดขี้ดินไว้ก่อนได้ไหมเฮ้ย นั่นกบอีหลี
กบก็เขียดว่ะ
กบห่วย เสื้อตาโลดนะ เสื้อห่วยเรื่องโลดนะ นั่น โอ้ตายรับติง <laughs> กังงัดมันคักเนี่ย
ยานมันหนีเนาะ
ก็บ่เสียมโอ้ยกบ นั่นเด้โอ้ยเหี่ยวแตกอีกต่างหาก โอ้ยมันเป็นตะมี่สมมติล่ะ มันนี่สิบ่เป็นตะมี่บ่บ่
เฮ้ย
มันทางจังซี่ มันดึงยากเนาะ บุญน่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหัวมันเนี่ย
แม่นอยู่บ่ โอ้หัวมันก็ค่อยๆแงะออกมาตัวเฮ้ย ค่อยๆแงะค่อยๆแงะ เฮ้ย แสดงว่ากบมันอยู่แก่นี้เฮ้ย
นี่เดี๋ยว
ป๊าดกบไงตัวบักไง อีโตอีถังอีพ่ออีแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหกบตัวบักใหญ่ป๊าดตัว
โอ้ยตัวใหญ่อีหลีเหนียว พาว่ามันจับช่วยแม่พา
เอาไว้จังไหนเผาลูก กบตัวหนึ่ง
พาจับแม่พา
กบตัวหนึ่งคุ้มสองตัวสามคน
ค่อยๆได้ป่ะ
มันคือเอาออกบ่ได้
โอ้เอาบ่ได้มันกบไงแม่ว่ามันตัวน้อย
ป๊า ดตัว โอ้โห
มันเอาออกบ่ได้อะ
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยกบไง
จับช่วยแม่เด้อเดี๋ยวแม่ค่อยคิดออก
มันจับได้แค่นี้ละมันหน่วยเฮ้
เออหนีบเอวมันไว้ เอามือหนีบเอวมันไว้ ได้บ่อน
ค่อยๆค่อยๆป้้าเฮ็ดจังได๋บ่ซั่น
โอ เออโอ้ยใส่คุ้มตาคน โอ้
ค่อยๆจับเด้อพาเว้ย
เอาหลุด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 ออกได้บ่เนาะออกได้บ่เนาะออกได้บ่ออกได้บ่ออกได้บ่
เดี๋ยว จับดีๆ
โอ้โหป๊าดตัวกบตัวบักไงกบไงกบปีกายกบเฒ่า
อย่าเฝ้าเลยกำไว้กำไว้เฝ้า ไป
โอ้ ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
อันหน้าพ่อใหญ่บุรีแม่บ้องบวกนะแม่มันยังแหงกินหินอยู่ตัว เสียไปอันเห็นตกบวกเห็นแต่ปากยังสิเนาะพี่โตรุ่นพี่สองโตแม่
ในหูเดียววะ
หักขาก็บ่ได้นี่มันอยู่เฮี้ยงกันจังซี่ตัวบักใหญ่ซ้ำสิ กบ ความปีมันสิขึ้นก่อนมันสิเข้าง่ายก่อน โอ้ย ตายไข่ขึ้น ไข่เลยบัดนี้ เอาบัดเนี้ยไว้เจ้า ดึงร่อนอยู่เอาแพ้วเฮาข้าวนี่ แม่มวยสู่ขาบัดนี้
โอ้ยโอ้ย
หายากกว่าหมู่บ้าน
โอ้ย
หมู่บ้านโศกพวกมึงก็ดึงพวดพวดออกไงออกอยู่
โอ้บาดนี้มาหา ได้ตาดี โอ้ย ลมออกหูอาปากเล่มเลยมันมาอีหยังติดส่งมาขี้อ้น ป๊าดถุงมือยุ่มเข้าไปหากันเบิด เฮ้ย เฮ้ย นกอีหยังอะนกกระสาบ่ เสียงผู้ใดร้องเพลงหินหินเขาเจ้าจกสา ได้ยินเสียงรถไถฟังทางพูนเขาเจ้าจกสา แม่งตดปูด คนนั่งอยู่พี่น้องขอละวานอีหยังหมากอันนี้แม่ หน่วยแหงมันแตกในมันคูลงมาใส่หัวเขาอยู่ปอกปอกอยู่ เจ้าได้ยินบ่เสียงมันแตก <laughs> ยังล่ะยังล่ะนะ
ไปแล้ว
อีหยังล่ะ
เขียด
โอ
นี่เดี๋ยวไงมัน
้ ย โอ้ยนั่งดึงอยู่มั้งคันนี่นั่ง <laughs> นอนสว่าง มีความสุขคัก เจ้าของหาเขียด <laughs> บริการนอนเฝ้าเซย ลมออกปากออกหู ตอนหาตอนขุดมันบ่เมื่อยแล้วมันเมื่อยตอนดึงหญ้าเนี่ย เอาเข้าไป
เต้
นี่นี่นี่แม่นี่นี่นี่หัวมันปูโวอยู่นี่แม่
โอ้บ่เห็นเสย ก็เพราะบ่เห็นอันนี้เนาะอันนี้นั่ง
หาไปหามาก็สิได้ต้มแล้วตัวนี้ มีแตะกบเฮาบ่ค่อยได้เขียดคือเจ้าตัวนี้ได้แตะกบตัวเนี้ย
มันเป็นหยังคือห้อง
เห็นแล้วบ่ เขียดอีโมเสียงเขียดอยู่ไสเพิ่นฮ้องอีกบัดนี้
ไม่ได้เห็น
นี่บ่โอ้ยเขียดเขียดคือกบแล้วนั่น
จักแล้วว่าเขียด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 
กบ โอ้เขียดอีโม
ตัวใหญ่
นั่งแล้วนี่พี่น้องข่อยนั่งแล้ว <laughs> ลมก็ออกหูข่อยเมื่อยข่อยนั่งเบิ่งหลานก็ยายเหมยหาแล้วบัดนี้
ว่าตัวใหญ่ดอกแต่หางขาว
โอ้ มันอยู่ในหูบ่หรือจั่งใด
มันอยู่ง่ายเองเสียคือเก่าหั่นล่ะนั่น้เด้
โอ อยู่ไง
นะ
บ่ มันคือเมียบแอแลดอยู่จั่งซั้น
นี่มันก็อยู่นำมันสิเดี๋ยวห้อยมันอยู่ เขาเอิ้นเปิดเขียดกันแบบนี้
เออ
ใช่หรือเปล่า
เอาโอเค
ไม่มัน
กบหรือเขียด
เขียดนี่
โอ้ย มัน เขียดอีโม แค่ตัวหนึ่งคุบท่านอยู่
หัวใจมันเนี่ย <laughs> หลบตึงได้เลย ว่าเสียเขียดว่าสั่นกระซับเอาซับเอา
อันนี้หูอิหยังแพ้วเข้าหูอิหยังนี่ขวดมาเบิ่งกันนะ หัวอันป่าดึงหญ้าออกซื่อๆบ่
อิหยัง
เขียดอีโมตาโป โอ้ย จับขามันขึ้นมาโซ่เบิ่งกันนะยาย
จะดีดนี้ด้วย
บ่ดีดอกคันดีขามันไว้เขียดอีโม
ดีมันเต็นเขามือ
จับดีๆ
<laughs> เขียดอีโมบ่
อย่าที่โม่แล้วนั่นดิห้อยมัน โอ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น
ยกขามาโซ่เบิ่งกันนะวึง
จับสองขาแล้วลูก
จับสองขาหนีบมันไว้ นั่นล่ะ เอา <laughs> เอาสันเอา ถ้ามาเบิ่งผักกาดหน้า เอิ้นผิด เอิ้นชื่อผิดก็ว่าผักกาดยาวว่าซั่นว่า ยายหมวยเลยว่าผักกาดหน้า <laughs> ลืมข้าวเอิ้นชื่อผิดมันต้นน้อยอยู่พี่น้อง นี่ต้นบ่ทันได้ใหญ่คันต้นใหญ่กว่านี้เว้ยกินกับ ก้อยกุ้งเข้ากันดีอย่างขนาดเลย นี่ต้นน้อยเต็มหนึ่ง ผักกาดหน้า ยามหน้าคือสินอแตกซึบลึบเต็มอยู่ <laughs> ทำความสะอาดสระ
เหยียบเด้อตัวใหญ่
ทำความสะอาดหนองสาให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่พี่น้อง หญ้าหกๆจักผักบุ้งจักอิหยังมึงหื้อเขาเจ้าแปลนมิ่นลิ้นบ่ต้องมาจ้างคนเฮ็ดยากเลยเขาเจ้า มึง กองหญ้า กองหญ้าป้องหญ้าหลังงัวมันก็มาหากินคือเก่ายามมันแห้งมันก็มาโจกกินหญ้าป้องแห้ง เขาเจ้ามาลัดก่อนคันว่าซั่นสิได้หลายอยู่เขาเจ้ามาหาก่อน งัวมายืนเบิ่งงัวสงสัย <laughs> พากันเฮ็ดอิหยังวะติ มันได้ยินเสียงยายหมวยหื้อหญ้า มันก็มายืนแนมอยู่ทางหลัง <laughs> จักนี่ เขียดอีโม อันช่วงนี้มันเขียดอีโม เมื่อละบาดนี้ พ่อกินแล้ว อ้อมใหญ่เติบแล้วล่ะบาดนี้ เขียดอีโมเทิงกบไงเทิงอีปูเอ้ยงึดหลาย
อยู่หน้าสวนเรา
มักตาลหน่อย
มันมีเครือผักบุ้งหวะเลิกเลิกขึ้นหัน
มักตาลหน่อยมันกำลังเป็นหน่วย อันซุ่มหน่วยมันโลนหน่วยแก่มันโลนลงเนาะ
เอ้ยหนามันบอกว่าสิมีเสีย
โอ้ยนี่น้ำบกก็สิมีคือกันล่ะนี่ ผักบุ้งแก่เบิดแล้วบ่มียอด ต้นดอกลำเพิ่น ดอกขาวเต็มอยู่ ป่า ดอกลำเพิ่นดอกขาวจากผากอยู่ ย่างเมื่อเห็นนั่นเห็นนี่ก็ถ่ายมาหมู่เจ้าเบิ่ง ขาวจากผัก
นี่ล่ะได้แพ้ได้แก้เสือสีเขียวถึงเลย ตัดออกอยู่หน้า
เขาเอิ้นบักหยังเกาะ บักฮุ่งเทพอันที่เขาเจ้าไปเฮ็ดน้ำมันเนี่ยเนาะ ช่วงนึงเขาเจ้าฮิตปลูกขายนั่นบ่
ไม่เฮ็ดผักซี่ผักแวนอีหยังเพิ่น
มึงปลาอ้อยสวนท่วมหัวยืนมือบ่เห็น โอ้ยอ้อยยังก็ซะมาสูงมาใหญ่คักแท้ แพคือหยังในหญ้านี่ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาเด้อนี่หมกเขียด เนี่ย มาฮอดบ้านแล้วเมื่อยยังรุนแรงมาฮอดหิวข้าวพอดีแม่ยายค้อนเราฝานบักหุ่งไว้ตำบักหุ่ง อันนี้นึ่งปลา อันนี้ตำบักหุ่งเราคือบ่ซีมให้เราเนี่ยนี่ จืดสนิทซิดเซยแน่นอนเลย อันนี้หมกเขียดพี่น้องหมกเขียดใส่กล้วยเห็นบ่แม่ โอเค ไปกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้หนีจากดอกบ๊ายบายหิวข้าวอย่างรุนแรงเลย